สวัสดีเช้าวันพุธที่ 1 พฤษภาคมทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก บาเยิร์นมิวนิกเสมอกับเรอัลมาดริดไป 2-2 โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ 2 ประตูจากเลรอยซาเน่นาทีที่ 53 แฮร์รี่เคนจากลูกที่จุดโทษนาทีที่ 57 ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนั้นได้ 2 ประตูจากวินิซิอุสจูเนียร์นาทีที่ 24 และลูกที่จุดโทษนาทีที่ 83 จบเกมคู่นี้ในเลกแรกครับบาเยิร์นมิวนิกเสมอเรอัลมาดริด 2-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนัดที่ 45 โคเวนทรีพ่ายอิปสวิชไป 1-2 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ อิปสวิชอยู่อันดับที่ 2 ครับ 45 นัด 93 แต้ม ส่วนทางด้านโคเวนทรีนั้นอยู่อันดับ 9 45 นัด 64 แต้ม ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลคิงส์คัพออฟแชมเปี้ยนลีกของซาอุรอบรองชนะเลิศ อันอิติฮัดพ่ายอันฮิลัด 1-2 ทำให้ทางด้านอันฮิลัดนั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ โอเคนะครับผมเหนือประการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ